สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Last Shot ครับ วันนี้อยู่กับเกม ROV และการปรับ patch ใหม่ในวันที่ 14 เดือน 10 ปี 2564 ครับผม มีฮีโร่ตัวไหนโดนปรับกันบ้างเรามาดูกันครับ ฮีโร่ตัวแรกทาจิถูกปรับให้ skill ดูดเลือดเบาลง แต่เมื่อออกของ damage มันจะดูดเลือดแรงขึ้นครับ มาต่อกันที่เอมิลี่ครับ เอมิลี่ก็ดูดเลือดเบาลง แต่ถ้าออกของ damage ก็ดูดเลือดแรงขึ้นเหมือนตัวทาจิเลยครับ และตัวที่ 3 นะครับเป็นลิโป้ลิโป้ถูก nerf ในช่วงต้นเกมในช่วงเวลแรกเนี่ยเวลาเก็บ stack จะตีได้ช้าลงครับ แต่หลังจากที่เลเวลตันไปแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ พอเก็บ stack แล้วก็ตีเร็วขึ้นเหมือนเดิม ต่อไปตัวสกัดครับ เพิ่มเลือด 15%ไม่มีอะไรมาก มาต่อกันที่ลอริออนนะครับลอริออนถูก nerf skill 2 ลงไป ถ้ามี creep หรือฮีโร่2ตัวขึ้นไปเนี่ยที่ 2 และตัวที่ 3 จะดูดเลือดน้อยลง 50%ครับทำให้ตัวอย่างลอริออนเนี่ยอยู่ใน fight ได้ยากขึ้นครับ เอลสุถูกทำให้ skill 2 เบาลงนิดหน่อยครับ และมาต่อกันที่ตัวต่อไปเป็นซาต้า ซาต้าครับถูก nerf skill ulti ให้วงแคบลง ผมทำเปรียบเทียบเก่าใหม่ซ้อนกันไว้ครับแล้วก็เอา skill เปิดตาออกด้วย ก็ 3 ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นแวนถูกปรับให้ skill มีความไกลขึ้น อาญานะครับถูกปรับให้ skill ulti cooldown นานขึ้นเวลาเกาะหัวเพื่อนที่เป็น carry mage แล้วก็ assassin เนี่ยจะได้เกราะเพิ่มขึ้น 50%นะครับ แล้วก็ตัว skill เกราะเนี่ยถูก nerf ลงไปนิดหน่อย ต่อไปเป็นไอนะครับถูก nerf skill ulti ลงนะครับทำให้โดนตีแรงขึ้น ในระหว่างที่ใช้ skill ulti ครับ ผมต้องขออภัยในเรื่องข้อมูลที่ล่าช้านะครับ เพราะว่าตัวการอัปเดต patch เนี่ยมันค่อนข้างสายฟ้าแลบแล้วก็ไม่ทันได้เตรียมตัวครับ ฉะนั้นข้อมูลก็จะตะกุกตะกักนิดหนึ่งขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ